ช่วยนะเพราะเห็นว่าหลงทางมาก
ไม่ได้ช่วยครับ คุณกำลังหลอกผม คนที่ผมเคยเรียนการแสดงด้วยคือบูม คุณกำลังหลอกผมด้วยข้อมูลที่คุณรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมชาเลต เดี๋ยวก็รู้ สวัสดีครับ ผมภูวินทร์นะครับผม วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าไม่รู้จริง ๆ ว่าจะเป็นใคร กลัวทายผิดมาก และยิ่งกว่ากลัวทายผิด คือกลัวจำเพื่อนไม่ได้หรือเพื่อนงอน ผมคิดไว้คร่าวๆเฉยๆ ด้วยความที่ว่าวันนี้เรามาโปรโมทซีรีส์เนาะ เรื่อง Taste ครับ เด็ก Gen แซ่บครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ ชื่อในหัวผม คือ หนึ่ง คือชาเลตสองคือบูมเอ่อสามคือโอเบกับ สี่ คือนิน่า แต่ถ้าผมคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยอย่างเช่นถ้าในเรื่องผมจะเข้าฉากเยอะที่สุดกับชาเลตแต่ว่าผมดูทรงของรายการแล้วว่าผมคิดว่าไม่ไม่น่าเป็นชาเลตเพราะว่าถ้าเป็นชาเลตเนี่ยมันจะเดาง่ายมันชัด คนนี้เขาจังหวะการพูดเขา unique เอ่อแต่ว่าจะเป็นอยู่ในนี้ไหมหรือนอกเหนือจากนี้ไหมอันนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ลุ้นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้แหละว่าใครผมมั่นใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าจะทำไม่ได้เลย จะทำไม่ได้เลย <laughs> ปล่อยจอย ปล่อยจอยเอาสนุกแล้วก็บอกเลยว่าเอาที่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวก็ไหลเอามั่วเอา งู คือไงคือคุณมีงูเหรอ ไม่ก็นี่ไงอ่ะคุณเลี้ยงงูเหรอ เออ เลี้ยงงูเหรอ คิดว่าเหมือนเคยได้ยินแว่วๆว่าแบบมีเพื่อนเราเลี้ยงงู แต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าใครเลี้ยงงู เกี่ยวกับงูเป็นอะไรที่อีกอาจจะชอบใช้แบบของที่เป็นแบบหนังงูเหรอ ก็มันก็ดูจะไม่มี ขึ้นต้นด้วยงองู งงเง งาเง็ด เขียว คือมีงูเขียวเหรอ นอกจากมีงูเขียวใช่ไหมอาจจะชอบสีเขียวไหมใน Taste อะแต่ละ character มันจะมีสีประจำตัวใช่ไหมก็ไม่น่าใช่ เพราะเราอะสีเขียว <laughs> ก็เลยแบบเอ้าไม่น่าใช่เหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คนที่เลี้ยงงูน่าจะเป็นโอเบนะ อาจจะชอบสีเขียว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
มันนับเป็นประโยคไปเมื่อกี้ มันยังไม่เป็นประโยคเลยนะ โอ้คุณคุณพูดคุณก็พูดเป็นประโยคสิ คุณพูดมาแค่หนึ่งคำเอง อย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมต่อผมสิ สวัสดีครับ คิดว่าเป็นโอเบครับผมจำได้ลางๆมาว่าโอเบเลี้ยงงู ถ้าสีประจำตัวใน Taste ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครเป็นสีเขียว แต่ผมคิดว่าโอเบกับสีเขียวมันดูเข้ากันดี แล้วก็ไอ้สวัสดีครับเมื่อกี้ก็ไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรเลย ตัดทิ้ง ถามได้ไหมใครเอ่ย อ่ะใครเอ่ย เนี่ยคุณดึงเวลาผมอะผมมีเวลาอยู่แค่สองนาทีแล้วคุณดึงเวลาผมอะเราเคยร่วมงานกันใช่ไหม ตอบแบบนี้ไม่ต้องตอบก็ได้ <laughs> คุณเป็นเด็กจะ อืม อืมพูดอะไรอะเมื่อกี้ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยอะขออีกรอบ ผมฟังคุณพูดไม่รู้เรื่องเลยสักคำคุณมีความคิดที่จะพูดภาษาไทยบ้างไหม <laughs> งั้น ช่วยพูดดีๆได้ไหม เอาจริงๆป่ะไม่ได้เลยเลย จากเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน member ของเทสแต่ว่าถามว่ารู้ว่าใครไหมไม่รู้เลยจากการฟังแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายและดัดเสียงเพราะว่าแบบมีมีมีผู้ว่าครับอยู่เมื่อกี้สวัสดีครับเออก็เลยน่าจะเป็นผู้ชายขอยืนยันเป็นโอเบแล้วกันเพราะว่าคุยสองนาทีเมื่อกี้คือไม่ได้อะไรเลย แล้วแล้วพูดรอบนี้คือพูดรู้เรื่องใช่ไหม อืม ไม่จริงครับไม่ได้ชอบโชว์แต่ว่าใช่ไม่ชอบเข้าเต็นท์ครับผมมันเสียเวลาและเกะกะไม่ไม่ ไม่ได้เก่งกล้ามเอา เอาไม่ได้เก่ง อ้าวก็ เอ้าก็ใช่ไงก็มันใหญ่เองไงทำไมอ่ะก็คุณมาแอบดูของผมเหรออ่ะ พูดเรื่องพูดเรื่องเต็นท์พูดเรื่องเปลี่ยนในเต็นท์คือผมว่าอันนี้เรื่องจริงคือแบบชอบไม่เปลี่ยนในเต็นท์เพราะว่าเต็นท์น่ะมันจะมีความสูงแบบไม่ได้เยอะมากแล้วเวลาแบบเราเปลี่ยนอ่ะผมจะชอบชนผมเลยจะไม่ค่อยถนัดเปลี่ยนในเต็นท์แล้วผมอ่ะเป็นคนใส่ซับอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แบบเป็นปัญหาอะไร คราวหลังอยากดู private ก็บอกนะครับ
ถ่ายคนอื่นเวลาเผลอ
เอาก็เราเป็นนักแสดงไงเราต้องการความธรรมชาติความ natural ถึงชอบถ่ายเวลาคนอยู่ในที่ที่เขาเป็นธรรมชาติที่สุด
ธรรมชาติจริงเหรอ ทำไมซีนนั้นพูดผิดตั้งสามสี่รอบ
<laughs> เขาเรียกว่าเออหมดความจะพูดแล้วขี้เกียจเถียงอะแปลว่าเขาอยู่ในกองเทสผมถ่ายหลายคนผมถ่ายทุกคนที่เผลอแล้วก็เขาพูดถึง สามสี่ รอบเนี่ยคือเป็นซีนหนึ่งที่ผมเล่นในเทสผมพูดไม่ได้สักทีเล่นไป สามสี่ รอบ โอเบด่ากูขออย่าง <laughs> อ้าวเงียบพูดชื่อแล้วเงียบพูดชื่อแล้วเงียบ
ถึงไม่ชอบอยู่บ้าน
เอ้า ก็เรื่องของผมป่ะ <laughs> คือไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆครับผมคือแบบมันเหงาไงมันชีวิตมันไม่ได้มีใครไงมันเป็นชีวิตลูกคนเดียวไงเออเออหลังจากนี้ไปกินข้าวกันปะ
ขอคิดดูก่อน
<laughs> ผมมี choice มากขึ้นแล้วว่าเป็นใครบ้างคือหนึ่งคือโอเบแล้วสองคือชาเลตผมคิดว่าไม่น่าใช่นินน่าแล้วสไตล์การพูดไม่ใช่แบบนี้หยอกล้อผมขนาดนี้น่าจะเป็นแบบไม่ไม่ชาเลตก็โอเบ ไม่ได้ช่วยครับ คุณกำลังหลอกผม คนที่ผมเคยเรียนการแสดงด้วยคือบูมแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่บูมผมว่ามันคือชาเลตผมค่อนข้างมั่นใจแล้วมันคือชาเลต เพราะว่าบูมกับชาเลตสนิทกันเคยคุยเรื่องนี้ว่าผมเคยเรียนการแสดงกับบูมแต่ชาเลตอยู่ด้วยคุณกำลังหลอกผมด้วยข้อมูลที่คุณรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมชาเลต <laughs> เอ้าขอบคุณมากรู้อยู่แล้วไม่ต้องพูด เดี๋ยวก็รู้ คือผมมันไม่ได้มี keyword ที่ผมชอบพูดกับเขาแต่เขาจะมี keyword ที่เขาชอบพูดกับผมไงแต่ว่าผมรู้ว่าเขาไม่ยอมพูดหรอกเพราะถ้าพูดแล้วเขาก็จะรู้เลยว่าเป็นใครไงใช่ไหมครับน้องชา
ชวนกินค่ะ เลี้ยงหนูไหวหรือเปล่า
ทำไมต้องเรียกวะ เอางี้ถ้าไม่ถ้าไม่หลอกกันก็อาจจะเลี้ยงก็ได้เออ
เพราะหนูสวยไม่พอค่ะ พี่ก็เลยไม่เลี้ยงหนู
ก็ยังไม่รู้ไงว่าหน้าตาเป็นไงไงก็ไม่รู้ไงว่าสวยไม่พอหรือเปล่าไง
ตัดสินคนจากหน้าตา
ไม่ได้ตัดสินจากหน้าตาตัดสินจากเสียงเนี่ยตอนเนี้ย ผมคิดว่าคือชาเลตครับ มั่นใจละอ่ะขอเดาเป็นชาเลตครับ ไม่มั่นใจเลยตื่นเต้นนะเนี่ย คุณกำลังหลอกผมคนที่ผมเคยเรียนการแสดงด้วยคือบูมแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่บูมใช่ไหมชาเลต อ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะ
ไม่เหมือนมึงเลย
ทำไม
ไม่เหมือนมึงเลย
ผมเก่งไหมล่ะ
เก่ง
โอ้สะใจมากวันนี้
ว่าไงครับเพื่อน
สวัสดีครับ เป็นไงล่ะ test มากเลยมึงมั่นใจเหลือเกินหลงทางแล้วหลงทางอีก นี่อุตส่าห์เอาเรื่อง insight เข้ามาช่วยนะ เรื่องงกอะไรเงี้ยเออ
เออ เรื่องงกซึ่งเรื่องงกเนี่ยคนที่จะกล้าพูดเรื่องนี้มีอยู่แค่สองคนเอาจริงๆนะก็คือมึงกับโฟร์
ก็คือ ใช่อันนี้ช่วยแล้วเพราะเพราะเห็นว่าหลงทางมากไง
เอออ่ะเพื่อนเพื่อนเก่งไงเพื่อนเก่งเพื่อนเก่งเออ
เออ คือผมไปทำการบ้านมานะคือตอนแรกก็คิดว่าภูวินน่ะน่าจะต้องมีเราเป็นหนึ่งใน choice แน่นอนแล้วโฟร์อะตอนนี้โฟร์อยู่อเมริกา
อ่า
ใช่เหลือ choice เป็นผมแล้วก็อ่ะบูมอะเคยเรียนงานแสดงกับคุณนะผมโทรไปหาบูมมาเออ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมไอ้ผมมาถูกทางผมมาถูกทาง
เออเว้ยแต่มึงทายผิดนะ ถูกทางกี่โมงแล้วก็เรื่องเขาเมาส์กันไงที่ที่คุณพูดผิดใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงเรื่องนี้
ก็ผมเก่งผมทำการบ้านโอ้โห
โอ้โห
ก็ดูจังหวะการพูดคนแสดงใน test มานิดหน่อยใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดัดเสียงให้เอ้า
โอ้โห อุ๊ยเพื่อน ฉลาดเนาะ
พูดออกมาว่าผมเก่ง
คนอื่นไม่รู้เออคุณเก่งครับคุณเก่งครับ
เออขอบคุณครับ
คุณสตาร์กิติภพเก่งที่สุดนะผม
ขอบคุณครับ
แต่ผมอยากรู้ครับ
ว่า
คุณมีงูหรือว่าไง
งูเนี่ยคือปีนักกษัตริย์ผมมาเกิดปีงูเล็กไงแล้วผมรู้ว่าเด็กอินเตอร์อย่างคุณไม่รู้จักแน่นอน
เออ ยอมรู้จักแต่คิดไม่ถึงอ่าแล้วเขียวนี่คือยังไงอ่ะ
ถูกไหม คุณจำได้ไหมเราเคยเล่นซีรีส์อะไรด้วยกัน
วี อาร์
กับ
ปลาบนฟ้า
กับ
เวนเดย์
เวนเดย์วันพุธสี
เขียวโอ้โหพ่อนะผมยังคิดถึงมั้ง
ผมสะใจมากเลยอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เฮ้ยแต่ดีใจดีใจดีใจเป็นเพื่อนดีใจเป็นเพื่อน
ครับผม เมื่อวานเพิ่งเจอกันเลย
คือโดยปกติเวลาผมไปกินข้าวกับเพื่อนนะผมจะถามเพื่อนทุกคนว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำงานอะไรแล้วเมื่อวานดันเป็นหนึ่งในไม่กี่วันที่ผมไม่ถาม
ภูวิน ไม่ถามใช่
เลี้ยงข้าวเราหรือเปล่า
อ๋อผมออกก่อนครับมันยังไม่ให้เงินผมเลยฮะ
ใช่ใช่ อ๋อเออเมื่อเมื่อคืนกูเห็นมึงโทรแล้วแต่กูง่วงกูก็เลยยังไม่โอน
นี่ไงล่ะ
ถ้ารู้จักกันคือปีหกสาม
มันออนหกสามอะ เกือบห้าปี
ห้าหกปีอ่าใช่
ตีว่าห้าปีประมาณห้าปีครับ
ใช่แล้วก็แบบพอมาเล่น วี อาร์ พอมาได้อยู่ด้วยกันแบบ
แล้วยิ่งสนิทกันมาก
ก็ยิ่งยิ่งสนิทกันมากขึ้นใช่ใช่
ใช่ครับผมผมมาแสดงเรื่องแรกเลยก็คือ Gifted ก็เจอภูวินเขาคือคนแรกนะที่มาทักผมเลยอะผมจำได้ว่าผมล้างมืออยู่ชั้น G แล้วก็เขาเดินเข้ามาสวัสดีครับเราภูวินนะนี่อย่างนี้ นี่ สวัสดีครับเออมีเพื่อนแบบมีเพื่อนหรือยังอะไรบอกเออยังไม่มีเลยเพิ่งแบบเป็นเป็นเด็กใหม่แล้วก็แบบเออเออเราภูวินงั้นเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็จับมือนะเอ
Make friend make friend
อ
จุดเริ่มต้นแห่งมิตรภาพที่ดีอ่า
เออ เออเป็นเพื่อนกันไหมเราไม่มีเพื่อนเขาพูดอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนในตึกแกรมมี่เนี่ยผมว่าเด็กสุด
จริง ใช่
แล้วคนที่เด็กรองลงมาจากผมเนี่ยอายุก็ห่างกับผมแบบ สามสี่ ปีเลยผมจำไม่ได้เรื่องที่เราจับมือแต่ผมจำได้ก็คือว่าผมเจอเขากันที่ outing
อืม
ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี พวกเขาเป็นแก๊งโนบิตะ
อ่าใช่
อ่าเจ้าแต่แบบใส่ใส่ชุดโนบิตะแล้วผมก็แบบไปอยู่กับเขาด้วยวันนั้นเพราะว่าแบบ
ใช่
คนที่อายุใกล้ๆกับเรามันน้อยคือตอนนั้นเราอายุสิบหก
อืม
สิบเจ็ด หนึ่งอันที่แบบผมประทับใจในตัวเขามากคือเรื่องการรักเพื่อนของเขาอย่างเช่นแบบผมกับโฟร์จะเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นแล้วหลายๆครั้งก็จะแบบมีสตางค์เป็นคนที่ช่วยแบบเตือนสติพวกเราช่วยแบบบอกว่าแบบเอ้ยอันนี้แบบคิดดีๆก่อนนะแบบอันนี้อย่าเพิ่งทำแบบคอย
อืมอืม
save พวกผมคอยช่วยดูแลพวกผมอะ
คือภูวินกับโฟกเขาก็จะมีความไม่ปราณีตหรือว่าไม่ละเอียดในเรื่องบางเรื่องไงใช่ซึ่งซึ่งแบบถ้าคนนอกมองเข้ามามันอาจจะดูแบบเออไม่น่ารักหรือเปล่านิดนึงเออเราก็เลยเออต้องช่วยเตือนเพื่อนนะเพราะยังไงเราก็เขาเรียกว่าก็มีกันอยู่เท่านี้ใช่ครับ
อืม อืม
<laughs> วายทำไมเออนั่นแหละครับก็เออรู้สึกดีผมสามารถคบเขาได้จนแก่เลยอ่ะก็
อืมก็ว่าไป
อืมโอเคไม่พูดละ
<laughs>
<laughs> เป็นคนที่จริงใจแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครแล้วก็เขาจะ support เพื่อนในทุกๆทางที่แบบเออถ้าเขาสามารถทำได้อะไรเงี้ย <laughs> ครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมีซีรีส์ชื่อเรื่องว่า That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอฝากด้วยนะครับซีรีส์เรื่อง Taste เด็กเจนแซบนะครับผม on บนช่อง one31 ของเรานะครับผมและบน oneD นะครับผมทุกวันพุธและพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับผมเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นตัวแทนของคนในยุคนี้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
Guess Who รู้ไหมใครเอ่ย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยสะใจวันนี้หลอกคนได้
อืม
<laughs>